มาแล้วจ้าทุกคนใครได้ดูบ้าง เมื่อวานนี้ น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาเมาท์มอยเราจะเมาท์มอยกันวันไหนดี พรุ่งนี้หรือวันนี้ดีอะ เออน้องน่ารักมาก ตุยอะชิปคู่ เอ่อชิปคู่ แล้วที่ตุยหนักสุดคือคนที่ไม่ชอบให้น้องอยู่ด้วยกัน อืม เราเราไม่รู้หรอกว่าใครใครเนาะเออ แต่ตุยแน่คนที่ไม่ชอบให้น้องอยู่ด้วยกัน ยิ่งเหมือนผูกเขาเข้าหากันด้วยซ้ำคุณอยากจับเขาแยกห่างกันเท่าไหร่ มันเหมือนแบบ เป็นแม่เหล็กอะ่ะเขายิ่งดูดเข้าหากันด้วยซ้ำเมื่อคืนนี้น่ารักมากยินดีกับเอ่อไอ้เต้า คู่จิ้น เขาคู่จิ้นกันมาเจ็ดปีแล้วไงเขาพูดอยู่อะเนาะแล้วไอ้เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะเราจะไปบอกนักข่าว ตอนนี้ทุกสำนักข่าวเขาก็บอกคู่จิ้น return บางสำนักข่าวก็แบบเออคู่จิ้นแบบ โอ้เนาะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่าเอ้า เขาเลิกจิ้นแล้ว แต่เขาก็ไปประกาศว่าเขาจิ้น ก็งงอยู่ เอ็นดูในความหิวน้องออกจากเอ่อห้องเอ่อที่รับรางวัลเสร็จน้องก็ ออกมาหาพี่ๆ เอฟ ซี เขาหิวกันอ่ะทุกคนน่ารักมากอ่ะ มีแม่ๆเอาของไปวางไว้ให้ขนมขนมกินรองท้องไปก่อน ดูความน่ารักของเขา แต่ว่าแต่พื้นที่ซับซ้อนค่ะ เก้าอี้เนาะจริงๆมันก็มีหลายตัวอยู่ แต่ก็ไปนั่งซ้อนเขาอ่ะ ธนดลน่ะ น่ารัก
ถึงที่หิวน้ำเลยนะฮะ ไม่เบสไม่เบส นุกขออนุญาต
แย่ผมไปตามผมเชื่อคนเซ่
ครับ
โอ้ยของเราก็เยอะดูดิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเป็นดารานะไม่ใช่นักร้อง
เลิกงานก็มาเหรอ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันทั้งสอง
กินน้ำน้ำก่อน
รอนะครับรอที่แถวเลยครับรอในแถวเลยนะ อะไร ไม่ได้ใส่ รอในแถวเลยนะครับ
ว่ากินข้าวกับอะไรแล้วหรอ มีไหม
น้องควาย
ครับ
ควาย
มีกี่คนอ่ะเอ้า
เดี๋ยวเขาเอามาให้
ทำไมอ่ะ น้ำไม่เต็มแก้วนี่เนี่ยที่เขาเคยได้ยิน
ไม่เอา
เป็นคนน้ำไม่เต็มแก้ว
ที่เป็นอสอ
ปูก่อนครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่านุกกระปาย
อืม
อะไรลูก
อร่อยเนาะอร่อย พี่ลองกินแล้วอร่อยมากหมี่กรอบ
โอ้ โอ้
ไม่เป็นอันตรายต่อนุกกินได้ลูก อืม
อร่อยไหม
ไม่เป็นอันตรายกินได้ลูกกาย อย่างเงี้ย
อะไร
อีกับบอกมืออยู่คนเดียว
อร่อยว่ะไป
อร่อยไหมพี่บอกแล้วว่าอร่อย
งูเขา งูเขา
เนาะ
ขนม
โอ้โห
ผมความชอบ
เอาไว้ก่อน นะ ถ้าเราซื้อเองจะไม่อร่อยขนาดนี้ อุ้ยดัง ป่านเนี้ย
ตัวมันจะได้อันเดียวเนาะ
ป่านเนี้ยแฟนคลับอีกัฟร้องไห้แล้วเนี่ย
ทวงเอาไว้แล้วกู
อ๋อ
เอารางวัลมาอันเดียวเนาะขอกระทวงเอาซะเหรอ เขาจะมาข่อยวะเนี่ย
ฮะ
รางวัลอยู่ไหม
ทำไมอ่ะมึงทัวร์กันเหรอ
ขอโทษขอโทษทั้งเวที
กูชอบ ขอแค่โชว์บนเวทีเฉย
ดูดู มาดูสอน โอ้ดูรถ
กูคิดปิดบอกพวกมึงเลย แต่ว่า
โอ้ เปิดเศร้าแห้งเลยวะ ก็เปิดเศร้าคลิปแห้งแท้ฮะลังเลย
ของจริง
ฮะ
พี่ตั๊ก
เอามีหัวไม่ใส่
พี่ตั๊กไปทำอะไรดังวะ อันนี้กูพูดกูกูไม่รู้จริงแต่แต่กูรู้จากพี่หนุ่มว่าว่าพี่ตั๊กแกเป็นดารา
พี่กอบอ่ะ